อันนี้เป็นตัวอย่างเทคนิคการผ่าตัดนะฮะคือ เอารูปจริงมาคงจะไม่ไม่เหมาะสมนะครับหมอก็เอาให้เป็นไดอะแกรมให้คนพอรู้เฉยๆนะครับว่าเวลาผ่าตัดจริงๆมันทำยังไงนะฮะอย่างแรกคือเราจะยกตัวผิวหนังขึ้นนะฮะเราผ่าผ่าตามแนวที่หมอบอกนะครับว่าเราจะดึงส่วนไหนก็เปิดแผลตรงส่วนนั้นนะฮะเรายกผิวหนังก็ไขมันใต้ผิวหนังขึ้นนะฮะแล้วก็เราก็ดึงนะฮะดึงให้มีความตึงพอสมควรนะฮะให้ร่องต่างๆหายนะฮะอันนี้เป็นจุดสำคัญนะฮะคือการดึงหน้าเนี่ยไม่ใช่ว่ายิ่งดึงตึงมากยิ่งดีไม่ใช่นะฮะคือถ้าเราดึงตึงมากเกินไปอย่างแรกคือแผลมันจะตึงฮะพอแผลตึงเนี่ยโอกาสที่จะเกิดแผลไม่สวยหรือแผลแยกมีได้นะฮะอันที่สองถ้าเราดึงตึงเกินไปเนี่ยพวกร่องต่างๆหายหมดเลยเนี่ยมันดูไม่เป็นธรรมชาตินะฮะเพราะว่าคนเราเนี่ยยังไงมันต้องมีร่องแก้มบ้างต้องมีร่องน้ำหมากบ้างต้องมีหลงเหลืออยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดเราดึงตึงเกินไปเนี่ยเวลาเราขยับปากหรือว่าเวลาเราทำ facial expression นะฮะการแสดงสีหน้าเนี่ยมันจะไม่ธรรมชาติเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยความตึงส่วนนี้จะต้องดึงให้พอดีพอดีนะฮะให้ร่องต่างๆพอหายพอจางลงแต่มันไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการทำในชั้น สแมส นะฮะอย่างที่บอกว่าเวลาเราเวลาดึงนะนอกจากดึงผิวหนังแล้วเราเข้าไปเย็บกระชับกล้ามเนื้อด้วยนะฮะซึ่งเทคนิคการเย็บกระชับก็มีหลายแบบมากนะฮะสำหรับที่โรงพยาบาลบางมดเราก็มีเทคนิคของเราโดยเฉพาะนะฮะในการเย็บกระชับชั้น สแมส ให้ได้ธรรมชาติมากขึ้นนะฮะแล้วก็การที่เย็บชั้นกล้ามเนื้อร่วมด้วยก็ทำให้ความหย่อนคล้อยน้อยลงนะฮะแล้วก็ผลลัพธ์เป็นธรรมชาติอยู่ได้ยาวนานมากขึ้นด้วยนะฮะ